โอเคนะครับเฉลยนะครับดูนะครับ ไม่มีอะไรยาก วิ่งรอบสนามวงกลมรัศมี14เมตรเราก็วาดดู วงกลมรัศมี14เมตร เราเริ่มจากนี้แล้วกันเนาะเริ่มจากนี้แล้วกันนะจุดสตาร์ทนี่นะ เขาบอกว่าวิ่งไป 1.75 รอบ 1.75 รอบแปลว่าอะไรมันแปลว่านะครับวิ่งไป1รอบแล้ววิ่งไปอีก3/4ของรอบใช่ไหมเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันจบตรงที่ไหนครับตอบคือว่า1รอบ 1.5 รอบ 1.75 รอบสุดท้ายมาจบตรงข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้โอเคไหมนี่คือสุดท้ายอยู่ตรงนี้ เขาก็เลยถามว่าจงหาระยะทางระยะทางก็ต้องเป็นระยะทางจริงๆที่เขาวิ่งเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือต้องเป็น 1.75 คูณกับความยาว1รอบนะครับความยาว1รอบ1รอบสนามสูตรคืออะไรเร็วตอบ2 พาย r นะครับคำตอบก็ต้องออกมาเป็น 1.75 คูณ2 คูณพายคือ22ส่วน7คูณ r คือ14นะครับคือ14คิดเลขออกมาเป็นเท่าไหร่เนี่ย ออกมาเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่นะครับ154หรอ เมตรก็ตอบไป154เมตร เข้าใจนะโอเคนะ เพราะฉะนั้นระยะทางก็คือมันวิ่งไปเท่าไหร่ก็ต้องคิดคำนวณออกมาเป็นเท่านั้นจริงๆ เพราะ 1.75 เราก็ 1.75 คูณกับ2 พาย r ต่อ อันที่สองจงหาการกระจัดถ้าพูดถึงการกระจัดย่อมหมายความว่าไม่ได้สนใจว่านะครับไม่สนใจระหว่างทางการกระจัดแปลว่าไม่สนใจระหว่างทางสนใจแค่จุดเริ่มกับจุดจบ นะครับเราสังเกตว่าจุดเริ่มกับจุดจบก็คือวัดจากนี่มานี่เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือระยะทางที่เราต้องการคือการกระจัดที่เราต้องการหานี่คือการเวกเตอร์การกระจัดคือจากนี่มานี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่ายาวเท่าไหร่ใช้ทฤษฎีอะไรพีทาโกรัสเพราะตรงนี้มันลงตั้งฉากพอดีนี่14นี่14เพราะฉะนั้นตรงเป็น square root ของเท่าไหร่แล้ว14กำลัง2บวกกับ14กำลัง2ออกมาเป็น14 root 2เมตรนั่นเอง นะครับ14 root 2เมตร ดังนั้นจะเห็นได้ว่านะครับระยะทางกับการกระจัดเนี่ยนะครับจะมีขนาดนี้เล็กกว่าระยะทางแล้วล่ะนะครับระยะทางมันไปไม่รู้จากไหนไปถึงไหน ในทำนองเดียวกันนะถ้าเกิดว่าสุดท้ายมันวิ่งครบรอบปุ๊บเนี่ย การกระจัดเป็นอะไรเลยเป็นศูนย์เลยนะครับถ้าวิ่งครบรอบ จะได้ว่าการกระจัดเนี่ยเป็นศูนย์เลยเพราะว่ามันสุดท้ายกลับมาที่เดิมเพราะฉะนั้นการกระจัดมีโอกาสเป็นศูนย์ได้ถ้าเกิดวิ่งกลับมาที่เดิมนะครับแต่ว่าระยะทางต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับต่อ อันนี้ตอบเท่าไหร่ คนทำได้แล้วอีกข้อหนึ่งวิ่งรอบสนามวงกลมรัศมี7เท่าไหร่ครับ20 ส่วน 3อันนี้เลย7ลองดูนะครับดูว่าได้ไหมนะครับ เขาบอกว่าวิ่งรอบสนามรัศมี7นะครับวิ่งรอบสนามวงกลมรัศมี7อยู่เนี้ย วิ่งไปพายส่วน3เรเดียนวิ่งไปพายส่วน3เรเดียนคำว่าพายส่วน3เรเดียนถ้าเกิดเราไม่รู้ว่ามันเป็นเท่าไหร่พายมันคือกี่องศานะพายมันคือ180องศา เพราะฉะนั้นพายส่วน3เรเดียนคือกี่องศา60องศาอ๋อเขาแปลว่ามันวิ่งไป60องศา นะครับ โอเคนะพอวิ่งไป60องศาเสร็จปุ๊บนะครับโจทย์เขาก็เลยถามว่าจงหาระยะทางที่วิ่งถามว่าระยะทางนี่คืออะไรคำตอบระยะทางก็คือระยะตรงนี้ ถามว่าระยะนี้คือเท่าไหร่ A ตรงนี้เท่าไหร่ ใช่ป่ะพอตรงนี้ A เป็นเท่าไหร่เสร็จปุ๊บเนี่ยนักเรียนรู้สูตรการหามุมแล้วนี่ใช่ป่ะสูตรการหามุมตรงนี้เป็นเซตาตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น R สูตรถ้าเป็นเรเดียนเซตาเท่าไหร่นะเซตาเท่ากับ A ส่วน R เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาระยะทาง A ก็คือเซตาคูณกับ R เพ้นคำตอบก็คือเซตาก็คือพายส่วน3เรเดียน R ก็ออกมาเป็น7นะครับ R ก็ออกมาเป็น7คำตอบคือ7พายส่วน3ตอบ7พายส่วน3เมตรหรือนักเรียนจะเปลี่ยนพายเป็น22ส่วน7แล้วส่วน3คูณส่วน7ตัดโจ๊ะโชก็ออกมาเป็น22ส่วน3เมตรถูกต้อง ไม่ยากนะครับเพราะเราใช้เซตา A ส่วน R และขนาดของการกระจัดนะครับขนาดของการกระจัดตรงนี้เป็นเท่าไหร่ขนาดของการกระจัดก็แปลว่าเราเริ่มจากจุดนี้นะครับไปจบที่จุดจุดนี้นะครับตัวนี้เป็น A ตัวนี้เป็น B เขาต้องการหาว่าจาก A ไป B เนี่ยเส้นตรงจาก A ไป B เนี่ยการกระจัดตรงนี้เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ นะครับบังเอิญข้อนี้มันนะครับมันออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรเนี่ยนะครับสามเหลี่ยมด้านเท่าบังเอิญเพราะว่าตรงนี้เป็น60และนี่7อันนี้7ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็น60อันนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วอันนี้ก็ต้องเท่ากับตรงนี้กลายเป็นเท่ากันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ต้องเป็น7ด้วยการกระจัดจึงออกมาเป็น7นะครับ รู้เรื่องนะครับผ่านนะครับเพราะฉะนั้นหวังว่านักเรียนคงจะรู้เรื่องการกระจัดระยะทางแล้วนะครับต่อ มาแล้วทีนี้นะครับความเร็วเฉลี่ยกับอัตราเร็วเฉลี่ยเหมือนกันอีกละมีคำศัพท์ที่คล้ายกันอีกละความเร็วภาษาอังกฤษเรียกว่า v อะไรครับ velocity ความเร็วคือ velocity นะครับ ความเร็วเฉลี่ยกับอัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ยนักเรียนมันอาจจะใช้คำศัพท์เหมือนกัน ในภาษาชาวบ้านแต่ว่าในภาษาฟิสิกส์จะแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะอัตราเร็วถ้าพูดถึงอัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ยจะเป็นปริมาณสเกลาร์ แต่ถ้าพูดถึงความเร็วเฉลี่ยจะเป็นปริมาณเวกเตอร์ สูตรของมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ปริมาณสเกลาร์เนี่ยปริมาณสเกลาร์เนี่ยของอัตราเร็วเฉลี่ยเราก็ใช้ v เท่ากับ เดลต้า s ส่วนด้วยเดลต้า t เดลต้า s ส่วนด้วยเดลต้า t ถ้าเป็นความเร็วเฉลี่ยเนี่ยมันจะเป็นปริมาณเวกเตอร์นักเรียนครับเวลาเขียนปริมาณเวกเตอร์เขาก็เขียน v แล้วก็ใส่หัวอย่างนี้หน่อยนะครับเขียน v แล้วก็ใส่หัวมาใส่หัวเวกเตอร์ให้รู้ว่าเป็นเวกเตอร์ โอเคสูตรของมันคืออะไรสูตรมันก็คล้ายๆกันนะครับสูตรของมันก็คือการกระจัดนะครับการกระจัดส่วนด้วยเวลา ก็คือเดลต้า s ส่วนด้วยเดลต้า t เหมือนกันนะครับ คือการกระจัดส่วนด้วยเวลาอันนี้ก็คือระยะทางหารด้วยเวลา ก็แทนที่จะเอาการกระจัดก็เอาระยะทางถ้าเป็นความเร็วถ้าเป็นอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับระยะทางทั้งหมดส่วนด้วยเวลาทั้งหมดเขียนทั้งหมดนั้น ทั้งหมด เพราะมันเอาเฉลี่ย อ่ะลองทำดูนะครับลองทำดู คือจริงๆก็ไม่ยากเนาะระยะทางทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมดก็จะกลายเป็นความเร็วเฉลี่ยครับกลายเป็นอัตราเร็วเฉลี่ยกลายเป็นความเร็วเฉลี่ยนะครับทำเองข้อนี้สิวิ่งรอบสนามวงกลมรัศมี14ไป 0.75 รอบใช้เวลา 20 วิจะมีระยะทางการกระจัดอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยเนี่ย เป็นเท่าใดนะครับเป็นเท่าใดลองทำดูนะครับ